เอานะครับ สวัสดีครับผมกับพวกผม newzkung กับการ review เกม Neverending Nightmare นะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมแนว Horror Indie นะครับ ก็ เป็นเกมแบบว่าคล้ายๆในแนวแฟนโบอ่ะ เป็นเกมแบบว่าเดินไปเรื่อยๆ ก็กดปุ่มแล้วก็เก็บ item เก็บของ จะเป็นแนวแบบว่าเหมือน drawing ขาวดำนะครับ จะเป็นยังไงก็ลุยกันเลยดีกว่า เกมนี้เป็นเกมแบบเป็น demo นะครับของ Infinitap Team นะครับ ก็ เป็นหยาบๆนะครับ เป็น demo แบบหยาบๆให้ความรู้สึกว่า พวกเรารู้สึกว่ามันทำให้ give you an idea of what อ๋อ คือ เหมือนกับอยากให้ผู้ชมช่วยส่ง feedback กลับไปดูว่าคิดยังไงกับเกมนี้แล้วก็เหมือนว่าช่วยพัฒนาเกมนี้ให้ต่อด้วย แบบว่าอยากได้ตัวอะไรเพิ่มอะไรเงี้ยนะครับ ก็ เพิ่งเริ่มพัฒนาเอง Back up on Kickstarter โอเค จะเป็นยังไงก็ลุยนะ <laughs> อ่านก่อนดิ Control ใช้คีย์บอร์ดอ่ะ ปุ่มเคลื่อนที่อ่าฮะ Quit ออก Alternate ใช่ไหม กับปุ่ม F4 อ๋อ <laughs> Alternate F4 โอเคเลิศ Interact คือกด Space Bar โอเค for best effect play <laughs> เพื่อให้สมจริงที่สุดเล่นในห้องมืดแล้วก็ ใส่หูฟังนะครับ เอาไงดีวะ ปิดไฟดีไหมวะ ขอวิเคราะห์แป๊บนึงนะ ไม่ เล่นดีกว่า โอ้ ตกใจ แล้ว ถ้าเป็น what the อาจจะ ทำไมเกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอ้ what ทำไมหมีตกอ่ะ <laughs> อาจจะ นั่นคนนั้นหรือเปล่าวะ โอเคเกมก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ คือเป็นขาวดำเหมือนลายเส้น drawing แล้วมีเงา เป็นแบบ drawing แบบ เส้นๆแบบปาดๆอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าอะไรวะ แรงเงา <laughs> นั่นแหละก็ผมว่าเกมนี้มันแนวดีนะ แล้วก็ ขนาดขาวดำ ยังทำ เป็นขาวดำไปแบบว่าไงเดียเป็นโครงร่างอ่ะ ยังทำได้สวยอะสวยมากแหละ ดูเหมือนจริงดีอ่ะ แล้วเงาดูเงาสิโห สุดยอดอ่ะ เกมนี้ใช้ได้เลยอ่ะ ผมชอบแนวคิดมันมากนะ แนวเกมมัน <laughs> Slender Man ดีกว่า <laughs> What the Slender Man กับสาวน้อยที่เมื่อกี้โดนแทงอ่ะทำไม ในเกมนี้ก็จะมีสีขาวสีดำนะครับ อย่างที่เห็น นอกจากนี้ก็จะมีสีแดงกับสีน้ำตาลนะครับ เป็นสีลูกบิดสีน้ำตาล สีแดงก็สีของเลือดกับไฟนะ ไฟสีแดงเปล่าวะจำไม่ได้ว่ะ โอเค เรามีรูปต่างๆมากมาย สีน้ำตาลก็คือเราจะกดได้นะครับ ใช่ป่าวะ ใช่ป่าวะ เฮ้ย space bar เหรอ อ๋อ space bar ใช่ โอเค เมาส์เราไม่เกี่ยว เมาส์ไม่เกี่ยวดีวะ โอเค space bar เมื่อเราใช้ item หรือว่ากดสำรวจนะ อะไรเนี้ย กดได้ปะไม่ได้ มีรอยเลือดอยู่ที่ ที่ล้างหน้านะครับ แล้วทำไมที่ล้างหน้ามันไม่มี ก๊อกน้ำวะ มันแปลกๆนะโถส้วมก็ไม่มีที่รองหลัง เฮ้ย แล้วมันสูงจังเลยอะ แล้วนี่ ไม่มีที่เปิดน้ำอะไรยังไงอะ What the ดู ผมชอบอะไอ้ผ้าม่านเนี่ยพลิ้วไหวเลย เงาสุดยอดอะเนี่ยแรงเงาตรงที่คือมัน ได้ลมเหมือน เกมทั่วไปนะที่แบบเกมร้อนๆอะขนาดเป็นแค่ดรออิ่งอะสุดยอดอะ โอเคเอาไปข้างนอกสิ เอาค้างเลย โอเค เนี่ยโหข้างล่างมืดดรออิ่งแบบ เป็นเงาเงาอย่างเงี้ยโคตรสุดยอดเลยน่ากลัวใช้ได้เลยแล้วดูเงาเวลาเดิน มีใกล้ใกล้ใกล้แสงไฟแล้วเงาจะอ้วนขึ้นมีแสงไฟสองอันเนี่ยเงาสองแฉกด้วยอ่ะโคตรเลิศอ่ะเงาใหญ่ๆเงาเล็กอีกแล้วโอ้โห ผมชอบเงาเกมนี้มากเลยนะ ได้ใจ เอาอะไรเต็ม10 10ให้10เลยโอเค นะห้องนี้มีอะไรเอ่ย เราต้องทำอะไรวะเกมนี้ หาเหมือนว่ามันต้องหาอะไรสักอย่าง ตรงนี้มืดตรงนี้ไม่มีแสงสว่างมันก็จะเป็นเงา หมดเลยนะโห ก็ดูน่ากลัวไปอีกแบบนึงนะครับ ไปไหนดีวะไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆ มันจะสยองบอกว่าเนี่ย หรือต้องปิดไฟจริงๆจริงๆวะ ไม่อยากปิดอ่ะไม่ปิดได้ปะโห โอ้โหเย็ดเคโคตรน่ากลัว โอ้โหเย็ดไม่เอาขึ้น สาวอะไรอ่ะ ทำไมมันนักโอ้โห ไม่ต่างกันเลยไม่ต่างกันเลยอ่ะ ขอหายใจแป๊บนึงนะ พระเอกชื่ออะไรวะ เรียกไม่ถูกเลยโอ้วัดแผ่นไม้บังอยู่นี่อะไรเนี่ย วัดไปต่อไม่ได้ อุ้ยอุ้ยตกใจอะ ท่านผู้ชมก็บอกว่าตก เกมไม่ตกใจหรอกตกใจเสียงผมมากกว่าเลิศค่ะเลิศนะ โอ้โหห้องนี้ห้องอะไรห้องของเล่น มีตุ๊กตาทหารเต็มไปหมดเลยมี Toy Soldier มีเตียงมีหมีหมีนี่นะหมีจ้า หมีเมื่อกี้หมีตกใช่ไหมหมี ทำไมหมีถึงตกได้อะหมีแล้ว ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครอะเธอโดน Slender Man จับไปใช่ไหม เห็นรูปเธอใน Slender Man ด้วยหมีหลายตัวจังเลยอะ ที่นี่เหมือนกันเลยไม่มีก๊อกน้ำอะมีหมีนั่งขี้ไม่ใช่หมีทหารนั่งขี้ด้วยอะ Like Toy Soldier ฮัลโหลเล็บไล่เล็บโอ้โหห้องตุ๊กตาเลยเนี่ย ตาดำปีเลยนะกลัวตัวซ้ายล่างนี่น่ากลัวโคตรๆเลย อีตัวนี้ก็คุมหน้าทำไมอ่ะ ถ้ารู้ว่าเธอสวยงามตอนสว่างๆนะจ๊ะตอนมืดๆนี่อย่ากระชักกี้เดี๋ยวตัว ให้ตายมีไม้โยกด้วย ขยับได้ด้วยอ่ะดูดิเลิศอ่ะ อยากวาดรูปได้อย่างเงี้ย <laughs> ไม่หลอนนะไม่ถึงอย่างเงี้ยแหละแต่ไม่หลอนนะเดี๋ยวนะห้องนี้ห้องเดิมปะเนี่ยเดี๋ยวนะงง งงงงทางอะหลงทางอะเดี๋ยวเนี่ย ยายเนี่ยถูก Slender Man จับไปใช่ไหมเนี่ย ใช่หรือเปล่า ไปไหนดีอะซ้ายหรือขวาดีล่ะ เจอรูปซ้ำๆเดิมๆอะเดี๋ยวนะงงทางจังเลยอะ ทางเดิมบอกว่า เอ้าทางเดิมนี่นะกำ ให้ฉันเดินวนในห้อง 3-4 ห้องข้างในเล่นๆเหรอจ๊ะ ค่อยๆย่องเข้าไปเรื่อยๆอย่างช้าๆอย่างช้าๆจริงๆผมรู้สึกว่าเกมนี้จะมีแบบว่าไอ้นั่นอะ ให้บริจาคเข้าไปแล้วได้อะไรพิเศษนะก็คือเหมือนมีคนตั้งชื่อตัวละครแล้วแหละ แต่ผมจำไม่ได้ What the Hello ตัดคอเลยจ้ะ โอ้โหแดงมีเลือดด้วย สมจริงศาสตร์ ฮัลโหล ให้ฉันดูอะไรเนี่ยโหไม่มืดมืดมืดโห เหยียดแค่ดูเงาหน้าต่างนี่โหแม่เจ้า ไปนะขอปิดไฟก่อนเลยเต็มที่ เฉียดแค่ปิดไฟแล้วเนี่ยโอ้ยน่ากลัวว่ะ มองตรงน่ากลัวว่ะ ผู้ชมลองไปปิดไฟดูนะครับ โอ้ยเย็นแค่ อี สุด ขณะนี้เวลา สามทุ่มครึ่ง นะครับ ก็มันน่ากลัวว่ะ โอ้ my god เมื่อกี้อะไรวะ เมื่อกี้ผู้ชมก็คงตกใจเสียงผมมากกว่าเสียง หรือผีในเกมนะขออภัย ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้มันไม่น่ากลัวอะไรหรอกนะ เปิดไฟตอนนี้ทันไหมเนี่ย โอ้โห ไม่ตายเฮ้ย ไม่ตายเฮ้ยฮัลโหลมีอะไรไหมเนี่ย ให้ฉันเข้าไปดูโอ้โหตุ๊กตาหุ่นตุ๊กตาหุ่น เหมือนในเกมอิฟเลยอะ ไม่ไหวเนี่ยโอ้โหสองตัวด้วย ถ้าไม่มีอะไรก็บอกฉันได้ฉันจะกลับเดี๋ยวนี้เลยโอ้ตายหัวกะโหลกเลยอะ เสียงประตูข้างนอก ประตูบ้านฉันมีใครอยู่ข้างนอกหรือเปล่า น่ากลัว เรา รู้สึกไม่ค่อยดีอะรู้สึกมันอยู่คนไม่ได้อยู่คนเดียวอะ What the ห้องนี้ห้องลายสุดท้ายแล้วนะจ๊ะใช่ปะ โอ้มีทางมีห้องไปต่ออีก ให้ตายมันมืดอะโอ้โหสองห้องเลยอะห้องไหนก่อนดิห้องนี้ก่อนแล้วกันนะ ห้องไหนถึงดูประตูมันเหมือนมีลายหน้าคนเลยวะ เรา โอ้ ชี้เหอะเดี๋ยวเอาก่อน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 ใจเย็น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 ไว้เย็นไว้เย็นไว้พี่มีสีแดงๆด้วยอะ อะไรอะ What the โอ้โหเจอเทียนแล้วครับ เทียนนั้นหนึ่งก็เอาไปไม่ได้ต้องเอาเทียนนี้นะครับ เทียนสีแดง เป่าไว้ทำไมเนี่ย เอาออกไปข้างนอกอ่ะโอเคค่อยเดินออกไป เปิดประตูนี้นะครับมีอะไรวะ เชียดเค What the fuck ใครอะหน้าเหมือนฉันเลยอะพระเจ้าช่วย Why have you forsaken ทำไมถึงทอดทิ้งฉันไปอะ รอยเลือดนั้นมันตรงท้องเหรอ ทำไมอะ หน้าตาเหมือนฉันเลยอะ เขาว่าไงอะ เขาว่าไงอะ หมายความว่ายังไงอะ เอาแล้วไงอะไม่มีอะไรเลยเหรอ ทำอะไรอะเจ้าโอ้พระเจ้าพระเจ้าฉันเสียแล้วพระเจ้าจ๋า เสียโอ้ยมีหันกลับด้วยเดี๋ยวอย่าเพิ่งโอเคเดินกลับนะครับเดินกลับเดินกลับ เดินกลับไปไหนวะอ๋อห้องชั้นใต้ดิน ใครปิดไฟ เฮ้ยแซ่ กูกลัวแล้ววิ่งวิ่งได้เปล่าวิ่งวิ่งเหรอวิ่ง ใจเย็นมากเลยว่ะมึง คุณขา ใจเย็นมากเลยค่ะ ใจเย็นมากเลย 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 ฉันรู้นะข้างหลังที่มีผีอยู่อ่ะฉันรู้นะ ฉันรู้ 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 ฉันรู้ว่าเธอจะมาอีกครั้งอีกครั้งและอีกครั้ง พอรู้ว่าเธอจะ โอ้ช่างโอ้ค่อยๆเดินต่อไปสู่ความว่างไกลโพ้น ถ้าใครเปิดประตูบ้านผมประตูห้องผมมาตอนนี้มีกรีด โหดูฝนสิสุดยอดอ๋ออย่าอะไรวะอะไรวะ จะบอกเรื่องฝนอยู่เลยอะอย่าเพิ่งสิ ฝนสวยมากเลยผมชอบอย่างเงี้ย ไม่ได้ชอบเกมแนวผีนะชอบอย่างเงี้ย จะว่าไปก็ลืมบอกไปว่ามีน้องคนหนึ่ง request เกมนี้มาครับเป็น เขียนข้อความว่า never ending nightmare เฉยๆ ก็ไม่รู้ว่าตกลงมา request เกมนี้มาหรือแค่มาพูดเฉยๆก็ มาพูดบอกว่าเกมนี้เฉยๆก็ไม่แน่ใจเพราะไม่ได้บอกว่า request หรือเปล่านะ โอ้ คือตอนนี้ต้องรีบพูดเพราะว่ากลัวนะ ไม่เกี่ยวเลยไม่ได้เกี่ยวรีบพูดเลย คือมันรีบเอง ใจมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วเนี่ยอยู่กับเกมเนี้ย <laughs> ร้อนๆเงี้ย โอ้ ตกใจสีนะสียังตกใจเลยอ่ะ ห้องข้างล่างนี่ใช่ปะ โอเคสว่างแล้ว ฉันได้ยินนะ เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ เสียงเขาน่ารักใช่ปะ เสียงอะไรอ่ะ ฮัลโหล ขวานนี่นะ ขวานเปื้อนเลือดด้วยอ่ะ วาง ทำไมต้องวางอ่ะโอ้ยเย็นเก้ดับด้วยวิ่งไม่วิ่งอีกว่ามึงไม่เคยวิ่งเลยอ่ะว้ายอ่ะ What the ดีนะไม่กรีด โอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดอ่ะดิบมา ขวานนี้ไปทำอะไรอ่ะ ตัดไม้ใช่ไหม เมื่อกี้เป็นฝันซ้อนฝันหรือไงเป็น Inception หรือเปล่า มีฝันแล้วมีอยู่ก็มี <laughs> อีขวานโผล่มา เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้หรือเปล่าวะเนี่ย ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ ฉันต้องไปจุดนั้นใช่ไหมอ่ะ จุดที่มีไม้อยู่อ่ะ ฉันกลัวเนี่ย อย่าทำอะไรฉันนะฉันก็ถือขวานมาเพราะว่าเกมมันให้ฉัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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  ดับด้วยเหรอจ๊ะ ดับทำไมอ่ะ ไฟมันก็อยู่กับมันดีๆดับทำไมอ่ะ อะไรฉันไปแล้ว ท้องฟ้ามืดมิดบ้านเริ่มมืดมิดแขนขาเริ่มเย็น ฉันต้องเดินไปไหน ปิดไฟทำไมประหยัดไฟช่วยชาติเหรอจ๊ะ เป็นผีนี่ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยประหยัดไฟด้วยอ่ะ แล้วนั่นเสียงอะไรวะเหมือนเสียงกุญแจกระทบกันหรือว่าเสียงโซ่ เสียงอะไรวะ เสียงเรียนนะเสียงอะไรวะ What that sound? Hey guys. Hey girl. ผีเป็นเพศไหนเนี่ยแล้วมันทางมันยาวจังวะ ทางยาวเหลือเกินอ่ะ ยาวเหลือเกินอ่ะยาวเหลือเกินอ่ะยาวเหลือเกินอ่ะยาวมากๆอ่ะยาวเมื่อไหร่ถึงเนี่ย เฮ้ยฉันโดนผีหลอกใช่ไหมเนี่ย ทำไมมันไม่ถึงนาทีล่ะ แล้วประตูไปไหนหมดแล้วเนี่ยฮะเอาเจอแล้วเอาทางเปลี่ยนไป ทุบแม่งทุบ ทุบ โอเคคุณได้ไปต่อข้างบนด้วยอ่ะฉันถือขวานมาแล้วนะจ๊ะฉันไม่กลัวผีแล้วอะไรเนี่ยไม่เกี่ยว ขึ้นมาไม่ได้ ไม่ประจวบเหมาะจริงๆเลยอะไรเนี่ยมีที่ วัดอะ เธอเป็นใครอ่ะ เอาเชือกมัดคอเล่นเล่นทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะวัดเดอะค้าง แล้วซูมชักใกล้เชียร์อย่าลืมตานะอย่าบอกอย่าลืมตาไม่ก็ใจเอาเฮ้ย เอาที่นี่ที่ไหนอ่ะ วัดเดอะเกิดอะไรขึ้นนะเอา สักครู่แล้วขอเปิดไฟไปนึงไม่ไหวแล้ว โอเคมาแล้ว คุณถึงจุดจบของ demo นี้แล้วนะครับขอบคุณที่เล่นเกมนี้ ถ้าต้องการจะเล่นเกม ถ้าเกิดชอบเกมนี้แล้วก็ we ask that you back the project or Kickstarter we need your help ก็อยากให้คุณช่วยทำให้เกมนี้มันเป็น สำเร็จเป็นเกมจริงๆนะจ๊ะ จาก Infinite Tab Team นะครับ ก็คือให้ช่วยเขาหน่อยยังไม่ได้บอกลาเลยกด quit แล้วมันออกไปเลยอ่ะเดี๋ยว ก็คือว่าก็เป็นเกม demo ที่ หล่อใช้ได้อยู่เลยโอเคก็ มันก็ นิดนึงนะ เมื่อกี้ปิดไฟแล้วน่ากลัวเลยวะ โอเคก็โอเคบอกลาได้แล้ว <laughs> นะขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีก็สวัสดีครับผมไปละบ๊ายบาย